อัปเดตข่าวกีฬากับ World News โดยขวัญณัฐนันท์ค่ะ ไม่มีข่าวไหนนะคะ จะใหญ่ไปเท่ากับข่าวนี้อีกแล้วสำหรับเหล่าบรรดาคอลูกหนัง เมื่อลีโอเนลเมสซี่ซุปเปอร์สตาร์ดังค่ะของทีม bacelona ไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้ และเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเมสซี่นั้นจะย้ายไปค้าแข้งกับทีมอื่นในฤดูกาลหน้าค่ะ เจ้าของบัลลงดอร์หกสมัยชาวอาร์เจนตินากลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากหมดสัญญากับ bacelona โดยก่อนหน้านี้สถานการณ์การต่อสัญญาของเขากับทีม bacelona นั้นดูเหมือนจะไร้ปัญหา เพราะทางด้านประธานสโมสรมีการออกมายืนยันตลอดว่า สัญญาฉบับใหม่คืบหน้าไปมาก และเมสซี่ก็มีการตกลงจะขยายสัญญาออกไป ห้า ปีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่ล่าสุดการประชุมร่วมกันระหว่างเมสซี่กับสโมสรถึงสัญญาฉบับใหม่กลางดึกที่ผ่านมากลับกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้โดยมีมาก้าสื่อชื่อดังของสเปนรายงานว่าผลการประชุมออกมาไม่ดีและการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จและถึงจุดที่ว่าไม่น่าจะกลับมาเจรจากันได้อีกครั้งแล้วสำหรับสาเหตุที่ทำให้การเจรจาไม่สำเร็จสื่อมาก้าระบุว่าน่าจะเกิดจากปัญหาทางการเงินของ bacelona ที่ยังไม่คลี่คลายนำไปสู่การลดเพดานค่าเหนื่อยของทีมลงมาซึ่งมีผลกระทบต่อเมสซี่โดยตรง สำหรับทีมที่เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าเมสซี่ไปร่วมทีมสื่อในยุโรปมีการลือกันว่าน่าจะเป็นเปเชหรือปารีสแซงต์แชร์แมงทีมมหาเศรษฐีของฝรั่งเศสที่จะยื่นสัญญาให้เมสซี่พิจารณามาหลายครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธมาโดยตลอด